มันก็เสียใจ
อืม
มันก็เสียใจเป็นปกติ หนีไปซะ หนีไปไกล ว่าแล้วอะไรเงี้ยแบบว่ากูเข้าใจคนดูนะว่ามันก็มีหลายอย่างที่น่าดูกว่ากูอ่ะ
แต่ว่า
มันคือตัวกูทั้งหมด ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมันเกิดขึ้นกับความรักของกูแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอ่ะมันอยู่ที่ตัวกูหมดเลยเว้ย
เรียกได้ว่าทำเอานักร้องนักแสดงกันนภัทรอินใจเอื้อนะคะถึงกับน้ำตาร่วงค่ะเมื่อได้อ่านคอมเมนต์ให้กำลังใจจากแฟนๆหลังได้ไปออกรายการ de-talk ของสองเพื่อนรักตั้มวราวุธกับโดมจารุวัฒน์นะคะที่ได้เป็นพิธีกรสัมภาษณ์เรื่องราวถึงชีวิตที่พบเจอแต่ความเจ็บปวดทำอะไรก็ผิดเจอคนด่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำศัลยกรรมจมูกก็ยอมรับว่าทำจริงพี่เอศุภชัยเนี่ยพาไปทำและก็มีอีกหลายๆคำถามที่ทำให้เลือกที่จะไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็เรียกได้ว่าตัดออกไปจากชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะแต่ทว่าล่าสุดนะคะเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพร้องไห้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเพราะว่าหนุ่มกันนะคะได้ถูกสองเพื่อนรักตั้มโดมให้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ซึ่งหลังจากได้เข้าไปอ่านจนถึงข้อความสุดท้ายเจ้าตัวถึงกับน้ำตาร่วงเลยทีเดียวพร้อมร่ายยาวความในใจที่ว่าอย่างที่บอกว่าหลังๆไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรสักเท่าไหร่แต่น้องชายตั้มถึงขั้นโทรมาขอร้องให้เข้าไปอ่านหน่อยก็เลยกัดฟันเข้าไปอ่านดูผลก็เลยเป็นภาพอย่างที่เห็นขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้ถึงผมมันมีค่ามากๆที่สำคัญขอบคุณน้องชายที่ผมรักมากๆทั้งสองคนนี้ตั้มและก็โดมที่เขาเนี่ยรักผมมากอยากให้ผมได้มาพูดในพื้นที่ปลอดภัยของเขาในพื้นที่นี้ แฮชแท็ก ดีทอล์ค ให้ผมได้พูดสิ่งที่อยากพูดสิ่งที่ได้เจอมาและหวังว่าคงเป็นแง่คิดให้กับหลายๆคนได้บ้างว่าคนเราเนี่ยเรียนรู้ในสิ่งที่เคยผิดพลาดและปรับปรุงมันให้ดีขึ้นได้ในทุกๆเรื่องขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับผมจะพยายามทำมันให้ได้มากที่สุดกับหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่าชีวิตเป็นของเราใช้มันให้มีความสุขแต่ผมไม่เคยหยุดทำเลยและผมจะทำมันต่อไปคือผมเนี่ยจะตั้งใจทำสิ่งที่ผมรักให้คนที่ผมรักและรักผมมีความสุข ทั้งนี้นะคะในช่วงหนึ่งของรายการ ดีทอล์ค อี พี สิบเก้า นะคะกันนภัทรค่ะได้เปิดใจถึงความรักในอดีตที่ผ่านๆมาโดยเจ้าตัวนะคะก็ได้เผยว่าเพราะอะไรความรักของเราเนี่ยถึงไม่ประสบความสำเร็จสักครั้งเรารู้ปัญหาทุกครั้งแต่ไม่รู้ตอนนั้นพูดถึงภาพรวมความรักจริงๆแล้วสิ่งที่ผิดพลาดคือตัวตูทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องของใครเลยไม่ใช่เรื่องฝั่งครอบครัวหรืออะไรก็ตามที่เป็นผลจากนี้หรือเปล่าทุกอย่างคือตัวเราทั้งหมดจากที่ตูเนี่ยเจอความมาแต่ละครั้งมาวิเคราะห์ดูเราเนี่ยคือคนสำคัญที่ทำให้ความรักเนี่ยอยู่ต่อตูแม่งโคตรเด็กเลยคำที่บอกว่าเด็กดีรักครอบครัวมีอะไรต้องบอกพ่อแม่ทุกอย่างคำนี้คิดว่าเป็นเด็กดีมาตลอดเป็นเรื่องจริงแคร์ครอบครัวมากมาตลอดแต่วิธีการไปบอกครอบครัวเนี่ยเขาอยากรู้ความเป็นไปของลูกเป็นไงเรื่องแฟนก็บอกได้แต่ว่าสิ่งที่เราเป็นคนกลางรู้ว่าตูผิดทำไม่ดีไม่ถูกเนี่ยต้องมาตลอดบางอย่างที่พูดถึงบุคคลที่สามแต่พูดในความคิดเห็นของเราไปสื่อสารให้พ่อแม่หรือคนที่เรารักได้ยินกับบุคคลที่สามเหล่านั้น มีมุมมองในแบบที่เราคิดว่าเขาจะเป็นแบบนั้นเราพูดแบบนั้นไปไม่ถูกไม่ควรเป็นงั้น บทเรียนคือควรจะสู้ต่อแก้ปัญหาชีวิตตัวเองก่อนหรือพูดได้ให้เขาสบายใจไม่เป็นไรนี่นิดหน่อยทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จมันเกิดขึ้นเพราะว่าตูหมดเลย จากคลิปนี้นะคะที่หนุ่มกันออกมาเปิดใจถึงความรักที่ผ่านมาแล้วก็เรื่องราวดราม่าชีวิตต่างๆนะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนภัทรเป็นจำนวนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นขอบคุณรายการมากขอบคุณน้องโดมน้องตั้มที่พาน้องกันเนี่ยออกมาให้ใครได้เห็นมุมมองเห็นตัวตนจริงๆเป็นตัวเองดีที่สุดใครจะรักขอให้เขารักที่เป็นตัวตนใครไม่รักไม่ชอบเป็นเรื่องของเขามีแฟนคลับและคนที่ติดตามผลงานเข้าใจตัวตนก็พอทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดทุกคนชื่นชมและติดตามผลงานจากความสามารถจงภูมิใจในสิ่งนี้เป็นกำลังใจให้น้องกันไม่ว่าระหว่างทางจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนขอให้รู้ไว้ว่าจะมีกำลังใจดวงเล็กๆจากพี่คนนี้ส่งให้เสมอกดก่อนนะคะ ไม่เคยเสียใจสักวินาทีเดียวที่ได้เป็นแฟนคลับพี่กันพี่โคตรเหมาะกับคำนี้เลยไม่เคยเสียใจจริงๆเพราะว่าเราเนี่ยเข้าใจในธรรมชาติในความเป็นพี่กันพี่กันน่ารักมากๆจริงๆไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังเลยเป็นตัวอย่างที่ดีมากรักเสมอรักตลอดไม่เคยมีใครทำให้รู้สึกรักได้เท่าพี่กันเลยถึงจะตามคนอื่นมากมายก็ตามเพราะว่าเราเนี่ยได้ความสุขเพิ่มจากความบันเทิงแต่ตามพี่กันเพราะว่ามีความสุขเวลาได้เห็นพี่กันเนี่ยมีความสุขมีความสุขเวลาได้เห็นคนรักแล้วก็เอ็นดูพี่กันเยอะๆขอบคุณพี่ตั้มแล้วก็พี่โดมมากที่ทำให้มีคนรักและเข้าใจพี่กันมากขึ้นขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณพี่กันที่ใช้เวลาตกตะกอนความคิดยอมรับในสิ่งที่พลาดและเปิดใจที่จะแชร์ความเป็นตัวตนของพี่สัมผัสได้ถึง new version ของพี่เลยค่ะอยากเห็นสี่โพธิ์ดำกลับมามีผลงานร่วมกันอีกนะคะไม่ว่าจะในฐานะนักแสดงพิธีกรนักร้องหรือโค้ชรอติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่กันนะคะพอฟังอันนี้แล้วเราก็เข้าใจอะไรอะไรมากขึ้นก็ให้อดีตเป็นบทเรียนสอนใจและแก้ไขให้มันดีขึ้นในอนาคตกันเป็นเด็กดีและก็แคร์คนรอบข้างตลอดแต่ความคึกคะนองขี้เล่นตลกหน้าตายมันอาจจะทำให้กันเนี่ยผิดพลาดไปบ้างก็จำไว้และปรับปรุงใหม่เนาะมาเริ่มกันใหม่เราจะเดินไปด้วยกันเสมอ support ทุกเรื่องอะไรไม่ดีก็คอยเตือนกันและกันอะไรดีก็ชมกันเป็น safe zone ดีๆต่อกันรักนะคะแล้วก็อีกหนึ่งข้อความค่ะที่บอกว่าฟังจนจบแล้วรู้สึกได้เลยว่ากันเนี่ยตกตะกอนจริงๆดูมีความจริงใจกับคำพูดทุกคำขอให้กลับมาเข้มแข็งสร้างผลงานดีๆให้เป็นแฟนอีกเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ งานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยเข้าอกเข้าใจหนุ่มกันนภัทรมากขึ้นนะคะในทุกแง่มุมของชีวิตและก็ส่งกำลังใจให้รัวๆเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ